คุณมีแฟนไหมไม่มีเคยมีเมื่อไหร่คุณมีแฟ e ค i แ s กเมื่อไหร่ตอนสิบสี่นาน e ค่ o หนคุ e อย6เด้ a ยก the r e a s ่ n you b r e a k up เออเพราะว่าเพราะว่าทำงานเขาแบบทำงานอะไรอย่างงี้แบบปัญหาเยอะ ex boyfriend เชนไหม he is older than you เท่ากันค่ะ same age แต่ทำงานหรอเพราะแบบไทยแบบถ่ายซีรีส์อะไรไม่มีเวลาจับคู่ใช่ปะใช่ o อ okay what do you think is the most important thing in a relationship เชื่อใจกัน if you select a boyfriend what's the factor you gonna select the boyfriend บุคลิกภายนอกสไตล์หน้าตาอะไรแบบเนี้ยอ่ะ as about the law ใช่ปะใช่ the most important is law มาก so is that your ex boyfriend law ไหม 太上道。